พระซุ้มกอแท้ดูยังไง วันนี้เราจะพามาเจาะลึกพิมพ์ใหญ่และพิมพ์กลางมีลายกนก พระซุ้มกอที่ดูง่าย เนื้อแท้ ไม่ต้องผ่านการเผา มีเนื้อสองสี และธรรมชาติที่ปลอมกันไม่ได้ ใครเคยเชื่อว่าพระซุ้มกอสวยๆ คือพระปลอม อี พี นี้ครับ เปิดกรุพระพ่อจะเปลี่ยนความคิดคุณ โดยวันนี้เรามีครบ สิบสอง องค์ พร้อมเทียบกับหนังสือมาตรฐานแบบชัดๆ ดูธรรมชาติ ดูลายพิมพ์ ดูผิวเก่าแท้แบบไม่ต้องเดา คลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องพระซุ้มกอกันต่อนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูตอนเก่านะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังสือที่ช่องเราเนี่ยใช้อ้างอิงนะครับ ก็จะเป็นหนังสือที่จัดทำเพื่ออ่าเป็นกลางนะครับ ทำเพื่อการศึกษา ในเล่มนี้นะครับ ก็จะมีโครงกลอนที่เขียนเอาไว้เป็นโครงกลอนของไทยสมัยก่อน ก็จะเขียนไว้ว่าสมเด็จจักรพรรดิเบญจภาคี นางพญาชัยชนะมิตรใกล้ พระรอดเอกไพละ หายห่างไกลตน ซุ้มกอ ทรัพย์สุมไว้ สุพรรณแท้มงคล อ่า และโดยเฉพาะวันนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงพระซุ้มกอ ในเล่มนี้นะครับ ก็จะมีการกล่าวถึงเมืองกำแพงเพชร ซึ่งเป็นเมืองเก่านะครับ อ่า มีบันทึกไว้ในนี้บอกว่าหลังจากพบพระพิมพ์ครั้งแรกที่เจดีย์วัดพระบรมธาตุแล้วต่อมาชาวบ้านก็ได้ทำการขุดค้นเจดีย์น้อยใหญ่ในบริเวณลานทุ่งเศรษฐี ได้พระพิมพ์แบบต่างๆเป็นจำนวนมาก พระพิมพ์เมืองกำแพงเพชรนี้ก่อนชาวบ้านนิยมนับถือกันมาช้านานแล้วว่ามีอานุภาพมาก ผู้ใดมีไว้จะทำการสิ่งใดก็มีความสำเร็จผลตามความปรารถนาทุกประการเมื่อสองตอนที่แล้วนะครับ พระซุ้มกอเนี่ยเราเล่าไปสองตอนละ
อืม
อ่าเราก็จะพูดถึงนี่นะครับ แถวบนนะแล้วก็แถวที่สองถัดมานี่นะครับอ่าวันนี้เราจะมาเข้าเนื้อหาส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์พระซุ้มกอ
พิมพ์ใหญ่มีลายกนก
อ่า
เหมือนกับครั้งที่แล้ว
ครับ
แต่เป็นพิมพ์ที่แตกต่างจากหกองค์หกช่องที่เราเคยพูดไปแล้ว
ครับ
เพราะว่าพระซุ้มกอเนี่ยมีเยอะมีหลายพิมพ์ เพราะ
อืม
เพราะมีหลายกลุ่ม
นะครับ แต่ละองค์เนี่ยก็จะมีความสวยงามเนี่ยนะ เออ คือก่อนจะเข้ารายการเนี่ย ผมก็ได้ศึกษาพระซุ้มกอเนี่ยจากในหนังสือตำราต่างๆเนี่ยนะ
อืม
ก็จะพบว่าทั่วๆไปที่เขามีพระซุ้มกอกันเนี่ยน่าจะเลือนๆ จะหาองค์ที่สวยสมบูรณ์อย่างเงี้ยยาก แต่ว่าของเรานะครับที่พ่อเก็บรักษาไว้เนี่ย แต่ละองค์เนี่ยหน้าตาสวยงามแทบทุกองค์เลย นะครับ ก็จะมีรายละเอียด เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นพระที่เก็บรักษาไว้ดี เราไม่ผ่านการใช้งาน
คือพระซุ้มกอเนี่ยมีความเป็นเรื่องตลกอยู่นิดหนึ่ง คือว่าคนที่เขาบอกว่าพระซุ้มกอเนี่ยสวยๆเนี่ย
อืมครับ ครับ
จะเป็นพระปลอม
อ๋อ
เพราะว่าพระแท้เนี่ยที่กำแพงเพชรนะไม่มีใครมี
ครับ
เพราะว่าคนกรุงเทพเก็บไปหมด อืม
อ๋อ
ทีนี้เราจะบอกว่าของเราเนี่ย
อืมอืม
นี่ก็คนกรุงเทพที่เก็บมาเก็บไว้นี่แหละ
โอ้โห อันนี้นะที่เขาอ้างอิง
อืม อืมเขาอ้างตรรกะเขาอย่างนั้น ว่าสวยไม่ได้สวยเก๊เป็นพระโรงงาน
อืม อืม แสดงว่ามีการเก็บรักษาไว้ตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว
อืมเขายอมรับว่ามีการเก็บรักษา
อ๋อครับ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาให้ชมกันทีละองค์เลยนะครับ
อืม
อ่า ทั้งหมดที่เราจะนำเสนอใน อี พี เนี้ยจะเป็นแถวนี้ อ่าก็คือสิบสอง
แบบนี้
องค์ นี่เราก็จะมาเริ่มกันจากองค์นี้ องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์อะไรครับพ่อ
ก็เรียกกันว่าเป็นพิมพ์ใหญ่มีลายกนกนะก็จะมีลายกนกข้างๆอืมจะเห็นว่าพระองค์นี้ผิวพรรณเนี่ยนะเนื้อนุ่มหนักแน่น
อืมพิมพ์ใหญ่มีลายกนก ครับ
นะแสดงให้เห็นว่าเป็นพระเก่าจริง แต่ว่าพระองค์นี้มีความสวยงามมาก มีตา มีปาก เห็นจมูกชัดเจน
อืม นะครับ แล้วก็หน้าตาท่านเนี่ย พอมองใกล้ๆเนี่ยเห็นว่าหน้าตายิ้มแย้มเมตตา
อืม
นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้
คือให้ดูว่ามีความเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องจำอะไรมาก ดูว่าพระพระซุ้มกอเนี่ยหนึ่งเนี่ยศิลปะงดงาม สองมีความเป็นธรรมชาติ
อืม ครับ
ธรรมชาติว่าเก่าจริง อีกอันนึงคือว่าดูที่จมูก จมูกเนี่ย พวกจมูกแบนๆเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นพระที่สร้างใหม่
อ๋อ
เขานี้จะทำให้จะกดพิมพ์ก็ไม่ได้ เพราะมันยังมีน้ำอยู่ อันนี้พอมาปัดมากดจมูกก็จะแฟบลงไป
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นพระเก่าเนี่ยนะ ปั๊มพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ย จมูกเขาจะโด่ง แล้วเก็บไว้เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร มันก็ยังรักษาสภาพความโด่ง
อืม
ความสวยงามของจมูกอยู่ได้
อ๋อ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดพิจารณาได้อีกจุดหนึ่งเลย
ใช่
แล้วก็อย่างองค์เนี้ยไม่แบน
คือหนึ่งต้องสวย ต้องแบ่ง คือต้องสวยไว้ก่อน
ครับ
นะ เพราะว่าพระใหม่เนี่ยทำให้สวย ถ้าเอาพระสวยๆมามาเนื้อหามันก็ไม่ได้นะ ไม่ต้องเนื้อหาได้ด้วย แล้วก็มีความสวยด้วย
ครับนี่นะครับ พอเราได้เห็นพระองค์นี้นะ แล้วเราก็มาเทียบกับในหนังสือ นี่นะครับ ในหนังสือเนี่ย อ่าแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยผมจะเห็น จุดร่วมที่มีความคล้ายกันอย่างหนึ่งนะก็คือว่า จะเห็นว่าเนี่ยเขาจะมีเนื้อสองสี นะครับจะมี
อืม
สีสีน้ำตาลออกแดงๆนะแล้วก็สีดำอย่างนี้
อืม
นี่นะครับแทบทุกองค์เลยที่ลงในหนังสือนี้นะครับซึ่งหนังสือเนี่ยเป็นหนังสือเก่าที่เชื่อถือได้เป็นหนังสือที่ทันยุคตอนที่ มีการบันทึกไว้ถูกไหมครับพ่อ
ใช่
อ่านี่นะครับก็จะเห็นว่าจุดร่วมเนี่ยจะเหมือนกันนะครับทุกองค์ทุกองค์เนี่ยที่ลงในหนังสือนะ จะมีธรรมชาติแบบเดียวกันหมด ทีนี้พอมาถึงพระที่พ่อเก็บไว้นะครับก็จะเห็นว่า มีเนื้อแดงสลับดำอย่างเงี้ยเหมือนกันเป็นพระเนื้อสองสี อันเนี้ยก็อยากให้พ่ออธิบายหน่อยครับเนื้อสองสีเนี่ยเกิดจากอะไรครับพ่อ
คืออันนี้เกิดจาก <coughs> จากดินนี่นะหมายถึงว่า
ครับ
พอถูกความร้อนก็เกิดการกระเทาะ แล้วสีดำๆเนี่ยก็เข้ามาเกาะก็เหมือนเป็นฝุ่น
อืม
เข้ามาเกาะนานๆเข้าก็เลยเข้มขึ้น
ครับ
อันนี้ซึ่งพระสร้างใหม่เนี่ยจะไม่มีแบบนี้
อืม
จะไม่มีอันนี้องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย ถ้าเห็นอย่างเงี้ยแท้แน่นอน
อ่ะเป็นเนื้อสองสี นะครับ
จะมีสีดำด้วยเป็นเหมือนกับเป็นคราบกรุนั่นแหละ
อืม นะครับอ่ะนี่คือองค์ที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรา อ่ะไล่เรียงกันไปทีละองค์ทีละองค์จนครบที่นำมาวันนี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งละ
อืม
แต่ว่าน่าจะเลือนนะไม่เห็นจมูก
คือองค์ อันนี้ถือว่าถือว่าใช้ได้ละขนาดนี้นะ
ครับนี่นี่องค์ที่หนึ่ง
ให้ดูความแข็งความแกร่งของของเนื้อเป็นหลัก
ครับ นี่องค์ที่สองนะครับ
ก็จะเห็นว่ามีเนื้อสีดำเหมือนกันที่ดำก็คืออย่างนี้คือคือผิวกระเทาะผิวเป็นรอยแล้วก็จะเกิดฝุ่นเข้าไปหรือที่วงการเรียกว่ารารักดำ จะมีรารักดำคือนี้
อื ม นะครับนี่ข้างหลัง ข้างหลังนี่ยิ่งชัดเจนเลย
อืม
แบบนี้นะครับอ่าเป็นพระที่พ่อเนี่ยได้เก็บรักษาเอาไว้ตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับและเราเนี่ยก็เป็นช่องเล่าเล่าเรื่องให้ความรู้แล้วเราก็มีพระที่เราเนี่ยได้เก็บรักษาไว้เนี่ย นำมาแบ่งปันให้ผู้ที่ศรัทธาด้วยนะครับในราคาเอื้อมถึง นะครับอ่าองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับนะแล้วก็องค์ที่สามต่อมาครับองค์นี้
องค์นี้ก็เหมือนกันจะเห็นผิวพรรณของท่านเนี่ย ทั้งแกร่งทั้งหนักทั้งแน่น เพราะว่าพระอีกอันที่ที่บอกมาหลายครั้งแล้วว่าพระซุ้มกอเนี่ยเป็นพระเนื้อดินดิบ ซึ่งลักษณะแบบนี้จะเป็นดินเผาไปไม่ได้เลย
อืมครับ
เพราะมีผิวที่ที่มัน นะ
อืมนะครับ
ถ้าเผาจะจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้
ถ้าเผามันจะด้านๆมันก็จะแห้ง
มันจะได้ ต้องมีจุดไอ้มีมีโร ที่จะให้อากาศนี้เขาขึ้นมา
ๆอืม
ขึ้นมาเลยข้างนอกก็จะเป็นรูพรุนไปหมดผิวพวกนี้เรียกตึง
อ่า แต่ว่าเนี่ยผิวจะเนียนนะครับผิวเนียนเรียบมีความมันนะฉ่ำ
ผิวต้องเนียน อืม
แล้วก็จับดูเนี่ยนะมีน้ำหนัก
มีน้ำหนัก
มีน้ำหนักต้องแบบนี้นะพระกุจะต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าพระกุในสมัยโบราณเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นพระที่ไม่ได้เผา นะครับการเผาเนี่ยเพิ่งจะมีมาในสมัยใหม่นี่เอง
อืม
นะครับเหมือนกันหมดเลยทุกองค์นะครับธรรมชาติแบบเดียวกันก็จะมีเนื้อสองสี ครับอ่ะนี่องค์ต่อมาองค์ที่สี่นี่องค์นี้ก็น่าสวยนะครับแต่ละองค์เนี่ยไม่ได้เหมือนกันเปียบๆอ่าด้วยศิลปะที่กดทีละองค์เนาะทำให้แต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยต่างกันไป
พระพิมพ์เนี้ยที่เอามาให้ดูทั้งสามองค์สี่องค์เนี่ยเป็นพระที่ถือว่าเป็นพระดูง่าย
ครับ
ตรงตามตำรา ที่เขาคนรุ่นเก่าเขาเล่นหากัน คือเป็นพระที่มีมีราลักดำ เข้าไปเกาะ
อืม
สีดำๆเนี่ยนะเขาเรียกว่าราลักดำเข้าไปเกาะ
อ่ะก็คือบริเวณอย่างนี้
ซึ่งซึ่งพระใหม่ไม่มีโอกาสจะเป็นอย่างนี้ได้ แล้วด้านหลังเนี่ยก็เป็นรอยคลื่นเหมือนรอยเหมือนรอยตอกปาดอะไรอย่างเงี้ย นะ
อืม
เราจะไม่เห็นในพระปลอมหรือพระรุ่นใหม่เป็นแบบนี้ได้เลย ถ้าเห็นหลังแบบนี้ใช่แน่นอนไม่ต้องคิด
อืมครับ
คือหลังไม่ใช่แบบนี้ก็มีแต่ถ้าเป็นหลังแบบนี้แท้
อ๋อครับนี่นะครับที่เรียกว่าเป็นลาลักดำก็จะเป็นพวกนี้
วิธีดูซุ้มกอนะก็ต้องดูจากหนังสือที่เขายอมรับว่าเป็นมาตรฐานกันมาเนี่ยนะ
ครับ
ดูว่าเราเหมือนไหม ดูให้เหมือนว่ามีสีดำมี ด้านหลังเป็นคล้ายๆแบบนี้ก็โอเคก็ ก็แท้ไปครึ่งหนึ่งละ อีกอย่างหนึ่งต้องหาจุดพิรุธ ให้ได้ถ้ามีจุดพิรุธ ปุ๊บนะถือว่าไม่วางทันทีใช้ไม่ได้
อืม
นะอันนี้เราจะเห็นว่าทั้งองค์เนี่ยไม่มีอะไรที่จะแซงทำให้เก่าไม่มี ไม่มีทั้งทั้งองค์เนี่ยไม่มีจุดพิรุธที่ แซงให้ทำให้เก่าได้เลย
ครับอ่ะต่อมาครับก็จะเป็นองค์นี้
องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ก็จะเห็นมีลาลักษณ์ดำเหมือนกันเห็นไหม
ครับ
ก็มีแล้วก็เป็นพิมพ์คล้ายๆกับพิมพ์องค์ที่แล้วแต่ขนาดจะย่อมกว่า
อืม อ่าก็จะเป็นคนละพิมพ์แล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ คนละพิมพ์หรือว่าคนละขนาด
อ่า คนละขนาดทีนี้ผมเทียบให้ดูเนาะ
อันนี้เราจะเรียกกันว่า พระพิมพ์กลาง มันมีพิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นซุ้มกอพิมพ์กลางเห็นจะเล็กกว่า
อืม แต่ธรรมชาติเนี่ยเหมือนกัน
เหมือนกัน
คือมีสองสี แล้วก็
อืม
เนื้อเนี่ยจะมีความมัน แล้วก็เนื้อแน่นเนียน
อืม
นะครับ ต่อมาองค์ต่อไปครับ องค์ต่อมาองค์นี้ครับ
องค์นี้ก็เป็นพระซุ้มกอที่เรียกกันว่าพิมพ์กลาง
ครับ
เราจากอยากการที่พิมพ์กลางมีลายกนกเนี่ยเป็นพระที่เห็นค่อนข้างน้อยไม่ค่อยมีกันส่วนใหญ่เราจะมีเห็นที่เรียกกันว่าพระพิมพ์ใหญ่มีลายกนกแต่นี่พิมพ์กลางมีลายกนกองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่จัดว่าสวยแล้วก็ดูง่าย
อืม พิมพ์กลางมีลายกนก
อืม
นะครับ อ่ะ มาพลิกดูด้านหลังบ้าง
อืม
นี่ด้านหลัง
เนี่ยด้านหลังยิ่งชัดเจนเลยว่าพระเนื้อแบบเนี้ยอยากให้จำไว้เลยว่าถ้าเนื้ออย่างเงี้ยคือพระแท้
อืม อืม แล้วก็ไม่ผ่านการเผา
ไม่มีไม่ได้ผ่านการเผาแน่นอนเพราะว่าเนื้อยังเป็นมันแกร่งเป็นมันหนึกนุ่ม
ครับ
อืม
นี่ต่อมาองค์นี้ องค์นี้ก็ยังเป็นพิมพ์กลาง มีกระหนกข้างอยู่
ใช่มีอะไรกนกข้าง
อืม แต่ว่าหน้าตาท่านเนี่ยแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยจะแตกต่างกันไปนะครับ จะไม่ได้เหมือนกันเปียบ
ก็ถือว่าเป็นพิมพ์เดียวกัน
ๆครับ
เก็บอยู่ด้วยกันคืออยากจะให้จำเอ่อที่จริงพิมพ์เนี่ยไม่ต้องจำดูถึงความสวย
ครับ
นะความสวยความศิลปะที่งดงามแล้วก็เนื้อที่ที่แน่นแข็งแกร่งมีน้ำหนักนะถ้าดูด้านหลังเนี่ยด้านหลังจะจะชัดเจนว่าไม่ได้เป็นพระดินเผา
อ่าอย่างนี้นะครับ
นะ
อย่างเงี้ยเผาไม่ได้แน่นอน
อืมอย่างเงี้ย
ถ้าเผาแล้วมันจะแห้งด้าน มันจะไม่มันแบบนี้ แล้วก็จับดูเนี่ยมีน้ำหนัก คือถ้าพระที่ผ่านการเผาเนี่ยจะเบา
อืม
นะครับ อ่ะ ต่อมา องค์นี้ครับ อ่าองค์นี้นี่ก็สวยนะครับเนาะ
อืม
เห็นใบหน้าท่านชัดเจน ยิ้มแย้มแจ่มใส อย่างคราบที่เป็นรอยคล้ายๆดินแตกเนี่ยอย่างนี้คืออะไรครับ
คือคราบกรุ
คราบกรุ
คราบกรุคราบฝุ่นอะไรก็ไปเกาะเป็นเวลานาน
อืม อืม
อย่างเงี้ยยิ่งชัดเจน
ขนาดฝุ่นยังเนียนเลยนะ
ยิ่งชัดอย่างเงี้ยชัดเจนว่าเป็นพระเก่าจริง คืออยากให้ดูเยอะๆให้อยากให้จำให้ติดตาว่าพระซุ้มกอเนี่ยเนื้อเขาเป็นอย่างนี้
ครับ
ที่สำคัญให้จำให้ได้คือว่าต้องเป็นพระเนื้อดินดิบไม่ได้ผ่านการเผาถ้าเห็นโอกาสว่าข้างในมีสีแดง
อืม
เหมือนดินเผานี่ก็วางเลยไม่ไม่ผ่าน
อืมอืม อ่ะของแท้เนี่ยจะต้องไม่เผา
ต้องไม่เผา
นะครับแล้วก็ความรู้ที่นำมาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยนะ อ่าก็เป็นความรู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของช่องเรา
อืม
นะที่อื่นเขาก็ไม่ได้สอนแบบนี้แต่ถ้าท่านจำอย่างนี้ไปนะง่ายนิดเดียวนะการพิจารณาพระเนี่ยจะเป็นเรื่องง่าย
อืม
นะครับขอให้รู้เคล็ดลับว่าเออพระกรุเนี่ยนะเขาไม่ได้เผา นะครับอ่าทีนี้ต่อมาเราจะมาถึงพิมพ์ต่อไปนะครับ อ่าพิมพ์นี้ครับ
อืม
อย่างนี้พิมพ์อะไรครับพ่อ
ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่มีลายกนกเหมือนกันแต่เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง
อืม
มีขนาดใหญ่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
นะครับรายละเอียดก็จะ
คราวนี้ถ้าถ้าท่านจำพิมพ์ให้ได้นะจะง่ายเลย
ชัดเจนนะครับ
เพราะว่าถ้าจำพิมพ์หน้าตาให้ได้
อืม
แล้วก็ แล้วเนื้อแบบเนี้ย
ครับ
คือพระซุ้มกอเนี่ยไม่ค่อยมี ถ้าปลอมก็ปลอมห่างคือไม่สามารถที่จะปลอม
อืม
ทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ให้เหมือนได้ นะ
อืมแล้วปัจจุบันนี้มีปลอมเยอะไหมครับ
มีปลอมเยอะมีปลอมเยอะมีรุ่นใหม่เยอะ
มีปลอม <laughs> ปลอมแทบจะทั้งนั้นเลย
ทุกอย่าง เพราะว่าของจริงเนี่ยไม่ค่อยมีใครเห็นกัน
อ่า ครับ อ่านอกจากคนที่จะเก็บรักษาไว้เนี่ยทั่วๆไปเนี่ยหายาก
ใช่ หายาก แล้วยิ่งพอมาตั้งราคาสูงๆขึ้นมาเนี่ยพอมา
เพราะ
มาปั่นราคาขึ้นไปเป็นเป็นแสนเป็นล้านขึ้นมาเนี่ย ยิ่งไม่มีทางที่จะใครคนก็ไม่อยากเข้ามาศึกษาเพราะไม่มีไม่มี
อืมเกินเอื้อมไป
อ่า เกินเอื้อมคนก็เลยไม่ใส่ใจไม่สนใจเลย
เกินเอื้อม อืม ครับไปเล่นพระใหม่ดีกว่า
เพราะว่ายังไงก็ มาเลยพระใหม่ดีกว่า
นะครับอ่ะต่อมาองค์ต่อไป
อืมจะเห็นว่าพระพิมพ์เนี้ยสวย แล้วก็ธรรมชาติทุกอย่าง
นะครับรายละเอียดนี่ครบถ้วนสมบูรณ์เนาะ
มีธรรมชาติ อืม
เออท่านจะมีความลึกเข้าไปแบบนี้เนาะ
อืม
เป็นศิลปะที่สวยงามมาก นะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นธรรมชาติเนี่ยเหมือนกันทุกองค์
ธรรมชาติ
อืมครับ องค์ต่อมาโอ้ องค์นี้นี่รายละเอียดครบถ้วน พระซุ้มกอเนี่ยมีพุทธคุณทางด้านไหนครับ
ที่หนักคือทางทางร่ำรวยไง
ทางร่ำรวยเนาะ
ที่ ที่ มีที่มีสโลแกนว่ามีกูไว้ไม่จนอันนี้
อืมก็คือสโลแกนของพระซุ้มกอนี่เอง
ใช่
และคำพูดที่บอกว่ามีกูไว้ไม่จนนี่ใครเป็นคน บัญญัติครับ
ก็พวกกลุ่มนักนิยมพระเครื่องรุ่นเก่า
อืม นะครับก็จะเป็นพระที่เด่นทางด้าน โชคลาภร่ำรวยนะมีความ มีทรัพย์มีลาภ นะครับต่อมาครับนี่องค์นี้นี่องค์นี้นี่คราบกรุเรียงตัวสวยเลยนะครับ
อืมจะเห็นว่าซอกท่านจะลึกไปมาก
ครับ
แล้วก็มีรอยแตกที่ข้อมือเนี่ยนะพระแบบนี้ไม่ใช่พระใหม่
ลึกๆนะครับ อืมอืม
มีรอยแตก คือถ้าเห็นองค์จริงเยอะๆเนี่ยท่านจะไม่มีทางหลงทางได้เลยที่ผ่านมาคือไม่เคยเห็นพระแท้กันเลย
อืม
ก็เลยจำมาว่าต้องมีงั้นต้องมีอย่างนี้
อืม แล้วก็จำโดยที่ไม่รู้ว่าของแท้เป็นยังไงด้วย
อืม
นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับเราก็นำเสนอพระซุ้มกอเนี่ยมีสามพิมพ์ พิมพ์ใหญ่มีลายกนกข้างนะครับ แล้วก็พิมพ์กลางมีลายกนกข้าง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่อีกพิมพ์หนึ่งมีลายกนกข้างเช่นกันนะครับ
อืม
ที่เราได้นำเสนอไปเนี่ย ก็นำเสนอไปเนี่ย สามแถวนี้แหละ ช่องเปิดกรุพระพ่อเปิดแบ่งปันพระที่พ่อเก็บรักษาไว้ให้เช่าบูชาในราคาเอื้อมถึงเราจัดทำเป็นโบชัวไว้ครับถ้าสนใจแอดไลน์ ไอ ดี มาขอรายละเอียดได้ ผมจะถ่ายรูปจากพระองค์จริงให้เลือกชมครับมีพระยอดนิยมต่างๆทั้งหลวงพ่อทวดหลวงพ่อเงินพระของขวัญพระกิ่งปวเรศพระเบญจภาคีต่างๆพระหลวงพ่อแดงหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะ พระที่หายากๆจากที่อื่นครับบ้านเราเนี่ยเก็บรักษาเอาไว้เยอะเลยครับ แอดไลน์เป็นเพื่อนกันไว้และขอบคุณที่ติดตามช่องเปิดกรุพระพ่อครับ นะครับ
อืม
ท่านสามารถไปย้อนดู อี พี เก่าที่เราได้เคยเล่าละเอียดไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับครั้งหน้านะครับ อี พี ต่อไปเราก็จะมาถึงพระชุดนี้
อืม
นะครับ ก็จะมีความแปลกตาสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็มีพระซุ้มกอที่เป็นเนื้อสีดำแบบนี้ด้วย
แล้วก็พิมพ์นี้จะสังเกต ว่าไม่มีลายกนกเห็นไหม พิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกนก กนกข้างจะไม่มีละ
อืม
สองช่องสุดท้ายไม่มีลายกนก
อ๋อครับ อี พี ต่อไปก็คือ
อืม
อ่า พิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกนก
อืม
นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องเปิดกรุพระพ่อนะครับ ใครที่ได้เข้ามาติดตามเป็นครั้งแรกครับ ก็ขอให้ อ่า ให้กำลังใจกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ อ่า วันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ